สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Microsoft Edge มาแล้วค่ะมาแล้วครับผม พี่ต่ายฉัตรชัยบอกกับนายหมอคอมว่ามีเสียงผู้ชายเป็นเสียงภาษาไทย ด้วยนะ ไม่ใช่คุณพัดรัก เป็นเสียงที่ชื่อว่า Niwat ฟังแล้ว เป็นยังไงกันบ้างชอบก็กด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ไม่ชอบก็กดลบหนึ่งสี่หนึ่งสี่ กันได้ เท่ากับว่าตอนนี้มี สาม เสียงแล้วคอคือพตัก Premwadee และ Niwat เย่เยี่ยมสุดๆ ไปเลยเพื่อนๆชาว หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ก็ลองมาเล่นกันนะครับนะคะ
หมอคอมรีวิว
ครับ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ
Speech mode this
อ่ะ กลับมานะครับ อ่า เสียงนี้เป็นเสียง Niwat อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงตาทิพย์ดูนะครับ อ้าว ทำไม speech mode อ้าว
Speech mode talk read aloud
talk มา อ่า read aloud ปิดไปก่อน
Tab bar tab control tab document สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ Microsoft Edge มาแล้วค่ะ มาแล้วครับผม พี่ต่าย ฉัตรชัย บอกกับนายหมอคอมว่ามีเสียงผู้ชายเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะ ไม่ใช่คุณพักรัก เป็นเสียงที่ชื่อว่า Niwat ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบก็กด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ไม่ชอบก็กดเลอหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ กันได้ เท่ากับว่าตอนนี้มีสามเสียงแล้วค่ะคือพักรัก Premwadee และ Niwat เย้ก็ลองมาเล่นกันนะคะ
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มีเสียงใหม่แล้วสำหรับเสียง Niwat ใน Microsoft Edge เดี๋ยวไปฟังวิธีการมีเทคนิคเพิ่มเติมอีกนะครับ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ขออนุญาตปิดหน้าต่างนี้นะ ครับ
Desktop is my
พอดีคนข้างตัวของผมอยากที่ใช้เสียง Premwadee อ่านไฟล์เอกสารก็เลยบอกว่า เออเนี่ยเดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับ
D P C
ผมไปที่ This พี ซี
File Explorer
แล้วก็ไปที่
Document สอง of สิบ
Document
Items
อ่า แล้วผมมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ที
eight dot T X T
นี่ครับ eight dot T X T ไฟล์ Microsoft ไฟล์ ไฟล์ Notepad นั่นแหละ อ่า เนี่ย Enter
eight dot T X T Notepad
อ่า eight dot T X T Notepad นะครับ เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
อ่า ก็จะมีในส่วนของตรงเนี้ย
สวัสดีครับพี่ตายฉัตรชัยเป็นเสียงที่ชื่อว่า
อ่า ที่เป็นไฟล์ที่ผมพิมพ์ปกติไว้ หรือคุณได้ไฟล์จากที่แหล่งใดก็ตามนะครับ ที่เป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ที ที เอ็กซ์ ที หรือจริงๆ คุณมีไฟล์ doc เนี่ย ไฟล์ของ Microsoft Word คุณคัดลอกแล้วก็มาเปิดไฟล์ใน Notepad นะครับ แล้วก็วางลงมาก็ได้ แล้วก็เซฟเป็น ที เอ็กซ์ ที อ่ะ ไฟล์ ที เอ็กซ์ ที นี้เราจะไปเปิดด้วย Microsoft Edge ยังไง เดี๋ยวขออนุญาตนะ ครับ
Document Desktop is this
อ่ะ ผม Windows M มาที่ Desktop
Start Desktop is this
แล้วคราวนี้กด M ไปหา Microsoft Edge
M Media Him M Media Him U M Microsoft Edge
อ่า Enter เปิด Microsoft Edge เลยครับ
New Tab Personal Microsoft Edge Windows App
ขอบคุณคนข้างตัวของผมนะครับผมที่บอกความรู้ดีๆอย่างนี้มานะครับผม อ่ะ ก็ผมจะกด Ctrl O
Open Dialog File Name colon
เนี่ยครับ อยู่ใน Microsoft Edge กด Ctrl แล้วก็ตัว O Oscar เนี่ยครับ เขาจะ Open แล้วเราก็ไปหาไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณใส่ไว้ที่เป็นไฟล์ ที เอ็กซ์ ที
I หนึ่งพันสี่ Name Split หนึ่งพันสี่
อ่า ผมผมชื่อว่า eight dot T X T อ่าฮะ
Email nip dot p eight dot t x t สี่สี่เอ็ด
นี่ครับ เจอแล้ว ถ้าเจอไฟล์นั้นแล้ว Enter เข้าไปเลยครับผม อ่ะ ตรงนี้วิธีการไปเปิดไฟล์ก็เหมือนกับเปิด Microsoft Word เปิด Notepad นะครับ อ่ะ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแบบลึกขนาดนั้น Enter ที่เมื่อเจอไฟล์แล้วปุ๊บ
Loading complete
เขาจะเปิดไฟล์ ที เอ็กซ์ ที ให้มาอ่านใน Microsoft Edge เนี่ย Control Home
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไม
แล้วก็เลื่อนลูกศรลง
พี่ต่าย ฉัตรชัย บอกกับนะเป็นเสียงที่
เนี่ยเลื่อนลูกศรลงเลื่อนลูกศรขึ้นอ่านได้เหมือนใน Notepad เลยนะครับ แต่ที่พีคกว่านั้นครับ ที่คุณได้ฟังเสียงตอนต้นครับ ถ้าคุณเคยได้ใช้ Read Aloud หรืออ่านออกเสียง และเราไปตั้งค่าเสียง Premwadee ไว้ ตอนนี้มีเสียงนี้คือเสียง Niwat ครับ Control Shift และตัว U Uniform
Read aloud document
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Microsoft Edge มาแล้วค่ะมาแล้วครับผม พี่ต่าย ฉัตรชัยบอกกับนายหมอคอมว่ามีเสียงผู้ชายเป็นเสียงภาษาไทย ด้วยนะ ไม่ใช่คุณพัดรัก
อ่าโอเค
Continue to read.
Control Shift U ก็จะหยุดนะครับ ซึ่งเสียงเดิมที่เราคุ้นเคยกันก็คือเสียงภัทระ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึง เพราะผมเองก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเสียงก่อนหน้านี้ก็คือ Premwadee ถ้าคุณกดคำสั่ง Control Shift U เพื่อเล่นแล้วหยุดนี้เป็นเสียงอื่นที่ไม่ใช่ภัทระ Niwat หรือ Premwadee นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือแท็บมาที่
Voice options button.
Voice Option ครับ Space Bar ครับผม
Read aloud document voice options dialog.
อ่าตอนนี้ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์อยู่นะครับ เสร็จแล้วแท็บมาหนึ่งครั้งครับ
Choose voice combo box Microsoft Niwat Online วงเล็บเปิด
เนี่ยครับ Microsoft Niwat ออนไลน์อยู่ คุณสามารถกดลูกศรขึ้นลงหา Microsoft Premwadee
Microsoft Premwadee Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิดไทยวงเล็บเปิด
นี่
Thailand วงเล็บ
หรือถ้าคุณอยู่ที่ Microsoft Premwadee ลองเลื่อนลูกศรลงอีก
Microsoft Admet Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บปิด Turkish วงเล็บ
เอาเตอร์กิตเลยไม่เอา เอาเลื่อนลูกศรขึ้นหา Microsoft
Microsoft Premwadee Online วงเล็บเปิด Natural วงเล็บ
อ่า Microsoft Premwadee แล้วผม Escape ไป แล้วก็คราวนี้ลองอ่า Control Shift U ได้ไหมอ่าถ้ายังไม่ดังให้ Escape อีกที
Read aloud document.
อ่า แล้วก็ Control Escape ครั้งที่สองนะ แล้วก็ Control Shift U
Continue to read.
ระ เป็นเสียงที่ชื่อว่า Niwat ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบก็กด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ไม่ชอบก็กด love หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กันได้ เท่ากับว่าตอนนี้มีสามเสียงแล้วคอคือภัทร Premwadee และ Niwat เยี่ยมสุดๆไปเลยเพื่อนๆชาวหนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ลองมาเล่นกันนะครับนะค่ะ
อ่า
Continue to read aloud วงเล็บเปิด
โอเค เพื่อนๆครับ เพียงแค่คุณแท็บมาที่
Voice options
Voice Option แล้ว Space Bar เข้าไป
Read aloud document.
แล้วเมื่อเข้ามาตรงนี้ให้แท็บหนึ่งครั้งที่
Choose voice combo box Microsoft
Choose a Voice Combo Box นะครับ เป็นอะไรก็ตาม ลองเลื่อนลูกศรขึ้นลง
Microsoft Microsoft Email Online วงเล็บเปิด
เนี่ย
Natural วงเล็บปิดไม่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 
เกิดผม
Microsoft Sander Online วง
ตรงเนี้ยบางทีเพื่อนๆบอกว่า โอ้โห มีเป็นร้อยตัวเลยเลื่อนยังไง ฟังไม่เจอเลย มีอีกหนึ่งเทคนิคแต่ยากมากขึ้น อย่างผมอยากพิมพ์หาคำว่า Microsoft Niwat คุณต้องพิมพ์ M I C R O S O F T เว้นวรรค
M I C R O S O F T Microsoft N I V
N I W เอา V W
W
ผิดแล้วอย่างเงี้ยผิด
Microsoft Pandu Microsoft Online วงเล็บ
เนี่ยเนี่ยผิดแล้ว เอาใหม่ เราสามารถพิมพ์ได้แต่ต้องพิมพ์ให้ครบ M I C
M I C R O S O F T New Micro N I I W Microsoft Niwat Online วงเล็บเปิดเนเชอร์
เนี่ยครับ คุณต้องพิมพ์เอาคราวนี้ได้เลย Microsoft เว้นวรรค N I W เนี่ย Niwat นะแล้วก็ Escape สองครั้ง คือมันยากนิดนึงนะตรงนี้ ถ้าเลื่อนก็จะเร็วขึ้น เมื่อเจอตัวที่ต้องการแล้วอย่างผมเจอ Microsoft Niwat ก็พิมพ์ Microsoft M I C R O S O T S O F T เว้นวรรค N I W เจอเลย Microsoft Niwat แล้ว Escape สองที หนึ่ง สอง
View read aloud doc
แล้วก็ Control Shift U ใหม่
Continue to read aloud วงเล็บเปิด
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ Microsoft Edge มาแล้ว
เนี่ยอ่ะ ลอง ไปฟังเสียงพัทละมั่ง
Continue to read
แท็บไปที่
Voice options
Voice Option Space Bar
Read
และแท็บไปที่
Choose voice combo
Choose a Voice Combo Box เนี่ยครับ แล้วก็ Space Bar
Space expand list Microsoft Niwat on
อ่า แล้วพัทละสะกดไงเนี่ย M I C R O S O F T
M I C R O S O F T Microsoft P
P A T มีไหม
I T
Microsoft อะไรเนี่ย
Microsoft at Microsoft Pat Para ไทยวงเล็บเปิด
อ่า
Thailand
ก็พิมพ์ Microsoft เว้นวรรค P A T เนี่ยครับ เจอเลย Microsoft พัทละ เลื่อนเจอแล้วลูกศรลงลงแล้วขึ้นเจอแล้ว Escape ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง
Choose voice
แล้วก็ Control Shift U อุ้ย อ่านไหมอ่ะ ทำไมไม่อ่านนะครับเพื่อนๆ ลองดู อ่ะ Control Shift U สิ ไม่อ่าน อ่ะ แท็บ มา
Learn how to add more voice link.
อ่า
Choose voice combo box Microsoft Pat Para ไทยวง
อ่า โอเค ต้อง Escape อีกที Escape อีกที
Read aloud document button voice
อ่า แล้ว Control Shift U ขออภัยบางทีถ้ามันมันติดอยู่ที่อื่น Control Shift U
แล้วข้ามาแล้วครับผม พี่ต่ายฉัตรชัยบอกกับนายหมอคอมว่ามีเสียงผู้ชายเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะไม่ใช่คุณพัทระ เป็น
Continue
อันเนี้ยเสียงคุณพัทละเลยนะครับ ผม Control Shift U ให้หยุดและ Control Shift U ให้เล่นนะครับ เปลี่ยนดีกว่ากลับไปใช้ Premwadee หรือพัทละดีเนาะยังไงผมก็ชอบ Premwadee มากกว่า ผมก็แท็บมา
Voice options button
Voice Option นะครับ แล้ว Space Bar
Read aloud
และแท็บมาที่ Voice Combo Box
Choose voice combo box Microsoft Pat Para ไทยวงเล็บเปิด
อ่า
Thailand วงเล็บปิดโคและ
ตรงเนี้ยจริงๆ เมื่อกี้ไม่ต้องไป Space Bar นะครับ ผมเผลอไปตรงเนี้ยพิมพ์ได้เลย Microsoft Premwadee ก็ M I C R O S O F T เว้นวรรค
M I C R O S O F T
P
Microsoft P I R E Micro M
R E M เนี่ยเจอละ
Choose voice combo box Microsoft Premwadee Online วงเล็บเปิด
อ่า คือถ้าคุณไม่ถนัดเลื่อนขึ้น
Microsoft Niwat Online วงเล็บเปิด Nature Microsoft Premwadee Online วง
เลื่อนลง จริงๆ Niwat กับ Premwadee อยู่ใกล้กันแต่พัทละอยู่ไกล คืออาจจะต้องพิมพ์เอา อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมเสริมไป เจอ Premwadee แล้ว Escape Escape อีกที
Prem read aloud document button voice option
อ่า แล้วก็ Control Shift U
Continue to read aloud วงเล็บ
ระ เป็นเสียงที่ชื่อว่า Niwat ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบก็กด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ไม่ชอบก็กด love หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กันได้ เท่ากับว่าตอนนี้มีสามเสียงแล้วคอคือภัทร Premwadee และ
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่า
Desktop list
เอ๊ะ อย่างเงี้ย ผมสมมุติเลยแล้วกัน Windows R
Run dialog ไทย
แล้วพิมพ์ Notepad N O T E P A D
N C O T E P D Desk อันไอ
แล้วผมจะให้
ไทยวง English ไทยวงเล็บเปิดไทย
เปรมวดีลาไปนะครับวันน
วอแหวนไม้ขันนอนอ E โท
ี้ ลา
ลอลิงอา กอไก่เอปอนอหนูนอหนู
ก่อน นะคะ
คอควาย
นะคะ
คอควายคอหักคักสเปซ English ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงกออากอกาตออิดอนกอกาอามอมา
ฝากติด ตามช่องทาง
ชอชาเออออูทออางออูตอเออางอมายามกขออางอฝาก English หนึ่งสี่หนึ่งสี่ P L U S หนึ่งพันไทยดอโทวอยยนอคอควา
นะคะ อ่า นี่ครับ
วันนี้ลาก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องทางต่างๆของ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ plus ด้วยนะคะ
แล้วผมก็เซฟเป็นไฟล์ text ครับ
Save as dialog star
อ่า นี่ครับ
star dot blank star dot star star dot English ไทยวงเล็บเปิดทอดอฟอบอใบมาทดสอบ dot txt note
เอาเป็น อะไรดี ทดสอบ อ่า ผมได้ไฟล์ทดสอบ dot txt แล้วก็อยู่ใน document ของผม Alternate เอฟ สี่ ปุ๊บ
Desktop list Micro
แล้วผมก็เปิด Microsoft Edge
Move we make Microsoft New tab personal my
เปิด Microsoft Edge ปุ๊บ Control O เพื่อ Open
Open dialog file name colon
แล้วน่าจะอยู่ใน Document แต่ถ้าไม่แน่ใจผม Shift Tab ขึ้นไป
Items will name split button หนึ่งพันสี่ร้อย
Shift Tab อีก แล้วก็กด Backspace ออกมา
Items will folder grouping expanded document
อ่า ดูว่าอยู่ในโฟลเดอร์ไหนของผมต้องอยู่ใน
Music เราสอบ Documents
ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ผมเจอ Document แล้ว
News Documents เราหนึ่งคอ Item
Enter เข้าไป แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่าทด
English Membership ไทยวงเล็บทอทหาร
อ่า
Mobile Access ทดสอบ
ทดสอบ
txt
นี่ครับ เจอไฟล์ทดสอบ dot txt แล้ว Enter เลย ตึง
Loading complete
แล้วคราวนี้ Control Shift U ครับ ให้อ่านแล้วผมต้องขอให้ Premwadee หรือถ้าคุณชอบ Niwat เป็นเรื่อง Niwat นะ เพื่อขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
วันนี้ลาก่อนนะคะฝากติดตามช่องทางต่างๆของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ด้วยนะคะ
Continue to read.
สวัสดีครับผม